เป็นไงบ้างครับกับ feedback ละคร
ดีครับดีเกินคาดครับผมก็ไปไหนมาไหนก็ตอนนี้ก็ทุกคนเรียกแบบคุณหลวงแล้วใช่ไหม
อา
คุณหลวงคุณฉายอะไรอย่างเงี้ย
มีคนอยากให้มาไถ่ตัวไหมคะหรือว่า
ไม่แต่ถามว่าแบบว่า ไปถ่ายตัวบุญตาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อา
บายบายนิดนึงกันใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกนิดเดียว
มาดีใจไหมคะกับ feedback ละครที่แบบดีมากๆเลยเหมือนกัน
ดีใจครับเพราะว่าทุกคนก็คือตอนทำงานอ่ะคือทั้งทีมงานนักแสดงรวมถึงแบบหลายๆคนเนี่ยคือตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆเราเห็นตอนนั้นคือถ่ายทำกัน114คิว
โอ้โห
เกือบปีครับแล้วมันนานมากผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือแบบทุกคนตั้งใจแล้วพอผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาดเนี่ยผมว่าทุกคนหายเหนื่อยแล้ว
อันนี้มันเยอะที่สุดในชีวิตการละครเลยไหม114 คิว
ใช่ครับเพราะว่า ผมเคยเยอะสุดแค่ประมาณ99หรือ100คิวประมาณเนี้ยครับ
อา
ครับ
กับป้าแจ๋วเป็นยังไงบ้าง
ป้าแจ๋วเขาดีเนี่ยเมื่อกี้เดินมายิ้มเลย ทักทายยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ในกองเขาด่าเรามะในกองเขาด่าเรามะ
ไม่ค่อยอาจจะแบบเพราะว่าความเป็นผู้ชายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> อุ้ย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 
เอาใหม่
ใหม่ร่วง
ก็คือป้าแจ๋วเสิร์ฟผู้ชาย
ไม่ใช่กูค่ะ
มาจะ
ก่อน
เสียไปว่าเลย
ไม่หรอกไม่หรอกคือเรารู้ว่าป้าแจ๋วเขาเป็นแนวไหนไงเราก็แบบอยู่เป็นแล้วอยู่เป็นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยป้าแจ๋ว
เขาได้ถอดเสื้อบ่อยไหม
อยู่เฉพาะอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านนะได้ถอดแล้วก็นุ่งแต่รอยชายอะไรเงี้ยผ้าผืนเดียวอะไรเงี้ยฮะ
เป็นคนหลวงสายเปย์นะคะในเรื่องเนี่ยขยันเปย์มากเลยอะค่ะ
เปย์ก็ คือเปย์แต่เมื่อไหร่จะถ่ายตัวไม่รู้อะไรเงี้ยต้องไปรอดู
เห็นว่าป้าแจ๋วพาไปมูเตลูที่นครพนมใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ คือเรามีความเชื่อเรื่องของพญานาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยแล้วพอได้ไปไหว้ก็คือพาโบไปด้วยพาพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วพอไปไหว้เนี่ยรู้สึกว่า ขอพรเพิ่มเติมให้ ปังๆขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ขอเขาได้จะเป็นการบนไหมคะว่าแบบต้องมีการไปแก้หรือว่าอย่างงี้ไหม
หรือว่าขอ
ส่วนตัวผมอะขอแค่ขอพรพอเพราะว่าผมบนแล้วชอบลืมเพราะฉะนั้นไม่ดีไม่ดี
อา แล้วได้ปรึกษาโบไหมคะโบได้บนไหมหรือว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ป้าแจ๋วอาจจะบน
อา
ซึ่งก็ต้องไปทั้งแก๊งเหมือนเดิม
ไปแก้ทางแก
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีหรือว่าอะไรถวายรำเห็นผมได้ยินแว่วๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เห็นว่าบางคน ถึงขั้นเจิมโทรศัพท์เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไหนไว้
<laughs>
เป็น
ลายดอก
ใช่ก็คือเจิมไปเจิม แล้วเจิมมือถือเจิมแบบทุกอย่างที่แบบเป็นมูสิ่งที่ดีก็คือแบบรับไว้หมดเลยอะไรเงี้ยทริปเนี้ยครับผม
อย่างร่วมงานกับโบเป็นยังไงบ้าง
ดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจรู้สึกเหมือนอยู่กับเพื่อนผู้ชาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
energy แบบว่า
energy แบบคือสมมติผมเดินมาง่วงๆไงผมเจอโบเมลดาคือผมรู้สึกผมตื่นเลยอะดีนะเป็นอะไรที่ดีแล้วผมเหมือนเจอพวกเดียวกันอย่างที่โบบอก
หลายคนมองดูมาหลาย EP แล้วเขาถามว่าโบเล่นเป็นนวนิยายหรือว่านิยายเล่นเป็นโบ หรือเขาเล่นเป็นตัวเอง
คือเอาผสมผสานดีกว่าเพราะว่าโบผมว่าเขาเก่งแล้วก็ energy เขาเยอะแล้วเขาเข้าใจในตัวละครน่ะแล้วพอเขาเข้าใจตัวเองในตัวละครปุ๊บเขาก็เอา character แล้วก็บวกกับเอาตัวเองมารวมกันอะไรเงี้ยมันเลยออกมาเป็นบุญตาที่น่ารักอะไร
เวลาเขาพูดกันเขา improvise กันบ้างไหม
ที่บทบางทีอ่ะ improvise ทั้งนั้นนะครับ
อ้าวเหรอ
ที่แบบ
คือเป็นคนไทยพูดไปเรื่อย
ที่แบบสมมติอยู่เป็น background แล้วเบอร์อะที่โบเล่นอ่ะอันนั้นคือ improvise นะผมดูแล้วแบบไม่ใช่บท <laughs> ไม่ใช่บท
แล้วเราตามเขาทันไหมเวลาเขา improvise
เขาทำแล้วหลุดบ่อย
เออ
แรกๆอ่ะยากเพราะว่าแบบจะมามุกไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆรู้แล้วดึงอย่างเดียวเราไม่ได้คุณหลวงสายดึง
เอาดึงหน้าตึงไว้เหรอ
ดึงไว้บางทีถ้าเห็นผมในฉากกัดกรามนั่นคือผมดึงอยู่
อยากปล่อยไหมอยากปล่อยไหมอยากปล่อยไหมแบบปล่อยมุกของเราเราก็ไม่ธรรมดาแพรวๆเหมือนกัน
คือไว้ปล่อยตอน cut ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีแบบโบ cut แล้วแบบโบเล่นอะไรเนี่ยจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาบางทีแข่งกับเวลาด้วยอะไรเงี้ยแต่โบต้องทำครับเพราะว่ามันเป็น
อ่า อ่า
character ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกอะไรอย่างเงี้ย
โบบอกเขาน้อยใจว่าป้าแจ๋วดูแลแต่พลไม่ดูแลเขาเลย
ไม่ป้าแจ๋วดูแลทุกคนดีเท่ากันหมดครับแต่คือโบก็พูดไปอย่างนั้นแหละจริงๆดูแลทุกคนเท่ากันน่ารักป้าแจ๋ว
คาดหวังว่าจะแตะเท่าไหร่ เรตติ้งเพราะมันทะยานมาทุกวัน
คือความฝันของนักแสดงทุกคนอะผมว่าคาดหวังสองหลักอะนะจริงๆนะแต่ตอนนี้ก็พยายามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันค่อยๆเดินอะไรว่าขึ้นบันไดไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบแล้วเหลืออีกตั้ง17 EP
โอ้โหได้11
จนถึ
EP เลยเหรอ
งเมษาครับเพราะว่า on วันละประมาณชั่วโมงเดียวเองครับใช่
อ่า
ขนาดนั้น
ก็คุ้มค่ากับ100 กว่าคิว
114ประวัติศาสตร์แล้วครับผม
เราจะได้เห็นความโรแมนติกกันบ้างไหมคู่เราเนี่ย
มันจะเป็นแบบ feel กิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ้วอะ
กิ๊ก
กิ๊กกิ้ว
กุ๊กกิ๊กก็หมายถึงกุ๊กกิ๊กกันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบ
<laughs> คือ EP ล่าสุดที่มองตากันแล้วว่าตื่นมาในอ้อมแขนอะไรเงี้ยอันนั้นยังเบเบยังมีมากกว่านี้ให้แบบให้คนแบบเฮ้ยฮอปอะ <laughs> อะไรเงี้ยครับผม
แล้วอย่างดราม่าที่เขาไปงับแขนเราอ่ะ
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างกับวันนั้นที่ fitting
อย่างที่โบบอกเลยครับคือ ถ้าผม ไม่ได้งับนะในรูปอะมันเป็นท่าดม ซึ่งถ้าโบดมจริงผมก็ต้องรู้สึกเพราะว่าผมถอดเสื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่โบสัมภาษณ์ไปเลยครับคือโบเขาแค่ทำท่าเฉยๆทำหน้าเฉยๆผมไม่รู้สึกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยจนผมเห็นรูปอะเอ้าทำท่านี้ด้วยเหรอตลกว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่หลายคนบอกว่าเราโดนคุกคาม
อ๋อไม่มันคืออยู่ในหน้าที่อยู่ในวัน fitting แล้วทุกคนเยอะมากเราสวมบทเป็นคุณฉายเขาสวมบทเป็นนิทราบุญตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างคือการแสดงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราไม่ได้มีความรู้สึกอะไร moment แบบนั้นเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ไม่เพราะว่าบุญตานิทราถ้าใครอ่านนิยายทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า character เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ feel แบบเล่นๆติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณหลวงเขาก็จะแบบมีมาดของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาก็อยู่ใน character แหละเล่นๆ
ใช
มันก็
่
คือสิ่งที่บีฟมาว่าอยากได้แบบนี้ไม่ใช่เป็นภาพหลุด
ใช่ครับผม ยืนยันได้เลยว่าผมได้ยินว่าทีมงานบอกว่าโบขอแบบเล่นๆทะลึ่งตึงตังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าทาง
โอ้ใช่ใช่
โบเขาก็เลยจัดให้
จัดเต็มเลยน่ารักดีรูปนั้น
อยากยืนยันอะไรกับแฟนคลับ
อ๋อก็อยากจะบอกว่าที่โบสัมภาษณ์ไปทั้งหมดคือจริงครับผมได้ยินทีมงานบีฟจริงๆว่า ขอให้แบบโบทะลึ่งตึงตังตาม character หน่อยแล้วก็ ในวัน fitting วันนั้นนะก็คือเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะที่เราทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ที่โบพูดไปเลยดมธุรกิจ <laughs> ครับผม
<laughs> เพื่อหน้าที่การงาน
ใช่ฮะ
ติดตามได้นะคะเป็นไงบ้างแล้วปริญญามันยังไงมันร้อนหรือว่าไงที่ก็ร้อน
แล้วปริญญาเหรอครับโอ้ยเหมือนเขาเรียกว่าเอาชีวิตรอด <laughs> รถติดมากครับผม
เราไปไม่ไปทันมาหรือว่าไป
ไปทันแต่แสงเย็นแล้วนะ ยังทันอยู่ครับยังทันอยู่
ไปบอกอะไรบ้างคะบอกอะไรเขาบ้างคะ
อะไรนะครับ ก็บอกก็แสดงความยินดีครับผมเพราะว่าเขาก็คือตอนที่เขา ทำอยู่ปีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็รู้สึกว่าเขาสู้มากตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยกับทั้งงานแล้วก็เรื่องเรียนอะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันประสบความสำเร็จเราก็ต้องไปแสดงความยินดีแล้วก็ ดีใจกับเขาด้วยอะไร
แฟนคลับก็เลยได้เห็นรูปคู่รูปแรกเลยเหมือนกัน
ให้อะไรให้
อ๋อครับผมก็นิดนึงลงแสดงความยินดีหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเป็นการนัดแนะกันไหมคะว่าอ่ะช่วงนี้แหละนัดเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว
ไม่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ feeling ผมล้วนๆเลยครับตอนไหนก็ตอนนั้นเลยครับผม
หลายคนบอกว่าอิจฉาว่าแบบดูแลดีเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างงี้
คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นคือจริงๆแล้วคือมือเขาเต็มอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะกินยังไงเราก็ไหนๆซื้อน้ำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อ้อนเลย
ใช่ครับผม
ขวัญอะไรเขาคะ
ของขวัญเหรอครับ ก็เรื่อยๆอยู่แล้วทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือวันนั้นก็คือเอาดอกไม้ไปแสดงความยินดีครับผม
ไม่ได้มีของขวัญให้อย่างอื่นให้เลยเหรอ
ยังตอนนี้ยังไม่มี
แต่คิดไว้ในใจคิดไว้ในใจเหมือนจะมีเหมือนจะมี
พี่พูดซะมันต้องมีแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
เอาจริงๆก็คือไม่ได้ให้อะไรเป็น
ไม่ได้ให้อะไรก็คือแบบแสดงความยินดี congratulation กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้าเรียกว่าเป็นการเปิดตัวอย่าง
เป็นทางการ
เป็นทางการ
หรอพี่เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
อ่า
แล้วแต่อะไรเงี้ยเออ
ไม่พี่จะเรียกว่าแฟนเนี่ยพี่เลยถาม
อ๋อครับครับ
เราเรียกว่าแฟนกันหรือยัง
เลยไหมเลยไหมคะ
แฟน
คือเวลาเราอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้เรียกอะไรแบบนั้นอะไรก็คือเรียกชื่อกันปกติอะไรเงี้ย ก็
แต่ว่าไม่ติดกับสถานะนี้เลย
แต่คือถ้าจะให้ฐานะจริงๆก็แบบว่าตอนนี้ก็แบบเป็นคนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่พี่เรียกก็แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่เลย
ไม่พี่จะพาดหัวเราอะคู่รักนักวิ่ง
วิ่งเนี่ยเดี๋ยวล่าสุดเขาก็จะไปโตเกียวเนี่ยไปวิ่งอะไรเงี้ย
เราไปด้วยไหม
เราไปด้วยไหมโตเกียว
ใช่นะครับ
โตเกียวโตเกียวเราไป
คือจริงๆอะผมนัดเพื่อนอยู่แล้วแล้วพอดีมันบังเอิญว่าเป็น timing เดียวกันอะไรเงี้ย
บังเอิญบังเอิญอีกแล้ว
บังเอิญจริงๆบังเอิญจริงๆอันนี้บังเอิญคือผมนัดเพื่อนตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วเฮ้ยช่วงเวลานี้แหละช่วงโตเกียวมาราธอนเนี่ยอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้ตอนวิ่งจะยังไงฮะจะประคองไปยังไงฮะ
เขาวิ่งปล่อยเขาวิ่งครับเพราะว่าเขาซ้อมมาเท่าไหร่เขาก็วิ่งเท่านั้น
เพราะว่าเขาวิ่งหนักมากเลยนะหมายถึงเขาวิ่งค่อนข้างที่จะจริงจังหมายถึง เพราะเขาได้เป็นนางฟ้านักวิ่ง
ใช่เขาเคยได้ฉายานี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังเป็นมั้งอะไรเงี้ย <laughs> เออครับผม
จริงๆเท่าที่รู้จักกันมาเขาน่ารักยังไงบ้าง
คือเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบ คือเป็นตัวของตัวเองได้สบายเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมา ห่วงนู่นห่วงนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แล้วพลเป็นสาย take care ไหมอะปกติแล้วอะ
ก็อาจจะ take care น้อยกว่าเขาไงก็พยายามแบบ take care บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตีสี่ยังตื่นไปกับเขาได้ไหม
อะไรนะครับ
ตีสี่
ตื่นแล้วเขา
ผมตื่นอยู่แล้วเพราะว่าคือก่อนที่จะเจอผมก็คือตื่นตีสี่ไปวิ่งอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะผมวิ่งในฟิตเนส
เขาไม่เหงาแล้วเพราะเขาบอกตีสี่ตื่นไปเจอแต่แบบว่าลำไทยโค้
อ๋อเจออะไรอากงอาม่าเนาะเอออะไรเงี้ย
เออ มีคนวิ่งนะเจ้า
พี่อยากไปวิ่งบ้างไหมเอาเว้ย อ๋อไม่เหรอ
ไงมะ
ไม่ตื่นอันนี้ก็ตื่นเหมือนกัน
ไม่
เดี๋ยวไปฉี่
เอา
พี่ไปฉี่
ไม่ใครวิ่งเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่ะสแกนค่ะ
โอเคขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตรงไหน
คนนะ
ไป
หนึ่งสอง